ฟ้อง นะครับและประการที่3นะครับทักษิณคงไม่โดนยึดพาสปอร์ตทั้งหมด ที่มีอยู่ นะครับโดยศาลทำการยึดไว้ทั้งหมดจนไม่สามารถเดินทางออกจากประเทศไทยได้เว้นแต่ จะขออนุญาตจากศาลซึ่งที่ผ่านมาทราบว่าขอไป4ครั้งแล้ว ศาลก็ไม่ให้ออกล่าสุดต้องไปเจออันวาอิบราฮิม นะครับที่บริเวณชายแดนไทยมาเลเซียนะครับโดยไม่สามารถออกจากประเทศไทย ได้ ขอบคุณที่บอกต่อ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นข่าวลือแหละที่เกิดขึ้นบ่อยช่วงนี้โดยเฉพาะในฝั่งของพรรคเพื่อไทย และคนใกล้ชิดฝั่งพรรคเพื่อไทยนะครับสารพัดว่าทักษิณเนี่ย เรียกว่าไปเข้าเฝ้าในหลวงอย่างน้อย2ครั้ง นะครับตอนรักษาตัวอยู่ชั้น 14เนี่ยก็บอกว่าไปหลบอยู่ในพระบรมมหาราชวัง
กลับมา ถวายงานรับใช้เบื้องยุคลบาท ระหว่างผมไม่อยู่17 ปี พี่น้องถูกขโมยความสุขไปหมด พร้อมกับผมโดนถีบไปอยู่ต่างประเทศ พี่น้องชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านครับ ปีนี้เป็นปีแรกที่ ผมได้ กลับมา ทำงาน ด้วยความห่วงใยและรับใช้พี่น้องคนไทยทุกคน เนื่องจากว่า เมื่อกลับมาแล้วเนี่ยผม ได้รับ พระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เพราะฉะนั้นผมจะต้องทำหน้าที่ ในฐานะอดีตนายก แล้วก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง ที่จะต้องทำงาน รับใช้สังคม ให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ ก็ ผมในปีใหม่นี้ก็เลยอยากจะขอให้กำลังใจกับ พี่น้องคนไทยทุกคนครับว่า ผมกลับมาแล้ว จะพยายาม ทำหน้าที่คนไทยและอดีตนายก เพื่อคนไทยทุกคนอย่างดีที่สุด เพื่อ ให้พวกเราได้พ้นจาก ทุกข์ที่เกิดขึ้นในอดีต โดยเฉพาะทุกเรื่องเศรษฐกิจ ทุกเรื่องยาเสพติดทุกเรื่องหนี้สิน และทุกการที่เราตก ขบวน ทางเทคโนโลยีซึ่งอาจจะไม่ทัน โลก เราก็จะช่วยกัน ให้ดีที่สุดผมทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ขอให้พี่น้องมีกำลังใจและเราจะก้าวไปด้วยกัน อย่างมั่นคง ขอให้มีความสุขทุกคนครับ แล้วก็จะเจรจากับพระเจ้าในประเทศไทยด้วยว่า ผมหายไป17 ปีนะยังไงจะเอาไปขอคืน17 ปีมาด้วย
กระแสข่าวลือแบบนี้ก็ไม่มีการยืนยันข้อเท็จจริงฮะก็มีการอ้างขึ้นมาลอยๆนะครับอ้างว่ามีการพูดกันภายในพรรค เพื่อไทยนะฮะมีการ เล่าให้ฟังจากฝั่งทักษิณกับพูดลอยๆนะครับในการเดินทางไประดับจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดเล่าให้กับบรรดาสสฟังว่าเข้าเฝ้า2 ครั้ง นะครับและตอนหลังๆทักษิณก็พูดถึงพระเจ้าอยู่หัวหลายครั้งมาทำงานรับใช้พระเจ้าอยู่หัว ใต้เบื้องยุคลบาทโน่นนี่นั่นอวยพรปีใหม่ก็กลับมาขึ้นเวทีก็พูดถึงเรื่องนี้ เป็นหลัก นะครับในขณะที่เหล่าบรรดาข้าราชการนะชั้นผู้ใหญ่ นะ ในทำเนียบรัฐบาลเองในรัฐสภาเองก็มองว่าเนี่ยโอ้คงได้รับไฟเขียวแน่นอน นะครับการได้รับไฟเขียวแบบนี้เนี่ยนะก็มองว่าสถาบันพระมหากษัตริย์มาให้การสนับสนุน ทักษิณซึ่งกระแสข่าวลือแบบนี้ เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผมเรียนหุ้นส่วนนะ ข้อเท็จจริงกับข่าวลือเป็นคนละเรื่อง นะครับ เท่าที่ผมทราบ นะครับ ทักษิณตั้งแต่กลับมายังประเทศไทย หลังจากได้รับ พระราชกรุณาเมตตาเป็นอย่างสูงอภัยลดโทษ จากคดีทุจริตคอร์รัปชันอย่างน้อย4คดีเนี่ย นะครับ จากคุก8ปี เหลือเพียง1ปี นะครับ ทักษิณยังไม่เคยเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อย่างเป็นทางการ ถ้าเข้าเฝ้าก็จะมีข่าวจากสำนักพระราชวังออกมานั่นคือประการที่1นะครับถ้าเป็นข่าวหรือนั้นเป็นจริงจะมีข่าวจากสำนักพระราชวังออกมา 2ที่มีการกล่าวอ้างนะครับว่าทักษิณเนี่ย ไปอยู่ในวัง เลยไม่ได้ติดคุก นะครับ ในชั้น14ที่ไปร้องเรียนยังไงเขาก็ชนะ นะฮะ ข้อที่2เนี่ย เท่าที่ผมทราบ ทักษิณไม่เคยเข้าวัง นะครับ ไม่เคยเข้าวัง ไม่ได้ไปอยู่ในวังอย่างที่มีการกล่าวอ้างนี่ข้อที่2นะครับ ข้อที่3นะครับ สิ่งที่ทักษิณพูด นั้นเนี่ย ที่อ้างสารพัดสารเพเนี่ยนะครับ ที่มีข่าวลือออกมาซึ่งก็ไม่มีใครยืนยันข้อเท็จจริงว่าเป็นจริงหรือไม่เนี่ย นะมีแต่ข่าวลือขึ้นมางั้นเลย ผมว่าวิธีการดูง่ายๆเนี่ย นะครับ ถ้าทักษิณได้รับการสนับสนุนจริง ทักษิณจะไม่โดนคดี 112 นั่นคือข้อที่1นะ และข้อที่2ผมก็ตั้งข้อสังเกตว่า นะครับ นอกจากจะไม่โดนคดีมาตรา 112 แล้ว นะครับ ก็จะไม่ถูกห้ามออกนอกประเทศไทย นี่คือสองเรื่อง ที่คงชัดเจน นะครับ ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษิณชินวัตร นะครับไม่ได้มีการเข้าเฝ้า ไม่ได้มีการสนับสนุนทางตรงและทางอ้อม นะครับ วิธีคิดก็คิดง่ายๆแบบนี้แหละ นะครับและที่แน่ ถ้าทักษิณเนี่ยนะและพระเจ้าอยู่หัวถ้าเป็นจริงว่าทักษิณไปกราบไปเข้าเฝ้าจริงก็คงจะเป็นข่าวมาแล้วล่ะ นะฮะไม่ต้องมาลือกันใต้ดินให้เสียเวลา นะครับซึ่งก็มีข้าราชการบางส่วนนะ เข้าใจผิดและมีคนมาเล่าผมฟังว่าเนี่ยแตะที่หน้าอกนะเรื่องตราสัญลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่9แล้วก็รัชกาลที่10ถึงขั้นไปพูดว่าเนี่ยตราเนี่ย เป็นตรากลับประเทศ ซึ่งผมว่าทั้งหลายเนี่ยเข้าใจผิด นะฮะเข้าใจผิด ไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะครับคนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง กับทักษิณกลับประเทศไทย วันนี้คงนอนไม่หลับ ผมว่าเขาคงนอนไม่หลับแหละ นะครับ แล้วก็ทราบว่าสองท่านถูกหวยรางวัลที่1ไปละ นะครับ แล้วก็หยุด พฤติกรรมแล้วก็การกระทำไปละ นะครับแล้วก็ทั้งสองท่านเนี่ยก็เข้าใจอะไรเป็นอย่างดี นะครับและตอนนี้ก็เริ่มมาต่อต้านทักษิณแล้ว นะครับก็เห็นอะไรปรากฏการณ์ต่างๆเนี่ย เกิดขึ้น นะครับ สำหรับผมเองผมคิดว่า <coughs> กระแสข่าวลือที่เกิดขึ้นก็คือกระแสข่าวลือล่ะ ไม่มีการยืนยันข้อเท็จจริงใครจะอ้างว่าลือมาทั้งนั้นใครจะอ้างว่าลือทั้งนี้ก็เป็นวิธีการลือทั้งนั้นน่ะ อย่าไปเชื่อฮะจะยืนพื้นฐานอยู่บนความจริงที่เราเห็นเชิงปรากฏการณ์เลย นะฮะถ้ามีการเข้าเฝ้าจริง ก็จะ มีการออก สื่ออย่างชัดเจน นะโดยเฉพาะ ข่าวพระราชสำนัก นะครับ ถ้ามีการสนับสนุนจริงทักษิณก็คงไม่ดีหนึ่งไม่โดนคดี 1-2 ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์และศาลคงไม่รับฟ้อง นะครับและประการที่3นะครับทักษิณคงไม่โดนยึดพาสปอร์ตทั้งหมด ที่มีอยู่ นะครับโดยศาลทำการยึดไว้ทั้งหมดจนไม่สามารถเดินทางออกจากประเทศไทยได้เว้นแต่ จะขออนุญาตจากศาลซึ่งที่ผ่านมาทราบว่าขอไป4ครั้งแล้วศาลก็ไม่ให้ออกล่าสุดต้องไปเจออันวาอิบราฮิม นะครับที่บริเวณชายแดนไทยมาเลเซียนะครับโดยไม่สามารถออกจากประเทศไทย ได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น